สวัสดีค่ะ นักร้องดัง ลบคำครหาเจ้าชู้เตรียมใช้ชีวิตคู่นางเอกเป็นทางการ ขึ้นแท่นว่าที่บ่าวสาวอีกคู่สำหรับคู่รักคนดังชิน ชินวุฒและลิลลี่ ภัทธิรา ที่วันนี้ ยี่สิบเก้า กันยายน หกเจ็ด สาวลิลลี่โพสต์ไอจีเผยข่าวดีหนุ่มชิน ขอแต่งงานแล้วพร้อมโชว์แหวนเพชรเม็ดใหญ่หรูหราสำหรับเส้นทางรักของทั้งคู่เจอกันในกองถ่ายละคร ร้อยเล่ห์เสน่ห์ร้าย พอหนุ่มชินได้รู้จักได้คุยได้เห็นหนุ่มชินรู้สึกว่าสาวลิลลี่ค่อนข้างธรรมชาติ รู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ตนชอบ แต่ในขณะนั้นเมื่อสาวลิลลี่รู้ว่าหนุ่มชินจีบ แต่คนรอบข้างกลับไม่มีใครสนับสนุนเลยแม้แต่คนเดียว เพื่อนๆจะบอกว่าให้ดูบุคลิกเขาสิ เขาเป็นแบดบอยจะตายมาหลอกแน่ๆ ต้องเล่นผู้หญิงแน่ๆ เขาเจ้าชู้ แต่จริงๆแล้วเพื่อนของลิลลี่ไม่มีใครรู้จักหนุ่มชินสักคน แต่สุดท้ายสาวลิลลี่ไม่ฟังรู้สึกว่าต้องสัมผัสเอง เรียนรู้เอง ถ้าเสียใจก็เพราะตนเองเลยลองดูและด้วยความที่สาวลิลลี่เป็นคนชัดเจน ชอบที่ชินเป็นคนสู้ ถึงแม้ลิลลี่จะบอกเลิกคุย แต่ชินก็จะจีบต่อลิลลี่จะบอกเลิกคุยสองครั้ง ครั้งที่สามชินบอกรักเลย ซึ่งหนุ่มชินก็เผยว่าตนถ้าบอกรักต้องมั่นใจจริงๆ และคบกันมาในระดับที่พิสูจน์อะไรหลายๆอย่าง ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอท คอม ค่ะ